ดีเจเพชรจ้าเล่าเรื่องขนลุกลูกชายเห็นผี เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อที่น่ารักและทุ่มเทให้กับลูกมากเลยค่ะสำหรับดีเจเพชรจ้า เรียกว่าตอนนี้นะคะโรงเรียนเปิดแล้วนะคะก็มักจะเห็นคุณพ่อเพชรจ้าและคุณแม่นิวเคลียร์ควงกันไปส่งน้องไทก้าที่โรงเรียนทุกวัน ส่วนด้านคุณพ่ออย่างดีเจเพชรจ้านะคะเรียกว่าห่างหายจากหน้าจอเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ปัจจุบันค่ะดีเจเพชรจ้าบอกว่ากลับมาแล้วนะคะพร้อม comeback แล้วค่ะ แถมยังประเดิมด้วยการเล่าเรื่องลี้ลับขนหัวลุกนะคะที่ลูกชายสุดที่รักอย่างน้องไทก้าเจอมากับตัวโดยเผยครั้งแรกผ่านในรายการปากต่อปากอีกทั้งยังเชื่อว่าลูกชายเนี่ยแท้จริงแล้วคือกุมารที่เคยเลี้ยงไว้มาเกิดอีกด้วยโดยดีเจเพชรจ้าได้เล่าว่าจริงๆเรื่องไทก้ามีเซนส์มันเริ่มมาจากเรื่องของคนอื่นก่อน มีแม่บ้านคนหนึ่งมาปัสสาวะตอนตีสองก็เห็นผีผู้หญิงหัวฟูๆยืนอยู่ตรงสนามหญ้าจากนั้นคนที่เห็นผู้หญิงก็ไม่ได้มีแค่แม่บ้าน เพื่อนของผมที่เป็นพี่เลี้ยงให้ไทก้าก็เจอเขาเล่าว่าระหว่างที่เขานอนอยู่เขาเห็นคนมายืนอยู่ปลายเตียงตอนที่พี่เลี้ยงไทก้าและแม่บ้านเล่าให้ฟังตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรหลังจากคืนนั้นเราก็กำลังเข้านอนกับไทก้าแต่ระหว่างนั้นไทก้าก็ร้องไห้ ร้องอะไรสักเรื่องหนึ่งอยู่แล้วจู่ๆไทก้าก็หยุดร้องไห้เองแล้วก็ลุกขึ้นมาพูดว่าป๊านั่นอะไร และมองไปตรงปลายเตียงเราก็ถามว่าไทก้าเห็นเป็นอะไร ไทก้าก็ตอบมาว่าเปล่าหรอกก้าคงตาฝาดเราก็ตกใจ แต่ก็ถามต่อ แล้วตาฝาดเมื่อกี้ก้าเห็นอะไรเขาก็บอกว่าก้าเห็นขาคนมายืนอยู่ตรงปลายเตียงแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ไทก้าเห็นอะไรแปลกๆครั้งแรกคือตอนที่ไทก้าอายุประมาณ2 ขวบพี่พาไทก้าไปบ้านเก่าและบ้านเก่าของพี่พี่เลี้ยงกุมารทองเอาไว้ตอนนั้นไทก้าเอามือไปล้วงลิ้นชักแล้วหยิบกุมารขึ้นมาพี่ก็เลยถามว่ารู้หรือเปล่าว่านี่มันคืออะไร ไทก้าก็ตอบว่าก็ไทก้าไง และนั่นคือช็อตแรกที่รู้สึกพี่คิดว่าเขาคือกุมารมาเกิดและกุมารตนนี้ที่พี่เชื่อว่ามาเกิดเขาชื่อกล้า